สวัสดีครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตรายงานครับ ช่องรองนายกนกหมานครับ อันนี้ผมถ่ายอยู่กับหน้าบ้านเลยนี่ครับ นี่เฮือนครับ นี่ครับอาจารย์ครับ ผมใส่นกไว้กกติ้วใกล้ๆ เนี่ยครับ ไปย่างไปเบิ่งนำกันครับอาจารย์ เอาลูกนกครับ เอาลูกเจ้าปืนครับ เอาลูกเจ้าปืนมาฝึกครับ จัดแล้วครับ จัดอยู่ในบ้านเจ้าของครับ
ถ่ายรูปอย่างก่อน
นี่ครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ ซูมมือเลยปะ ซูมติดปะ มาใกล้ๆ ก็ได้ มา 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 เอาพี่ก็ได้ เห็นปะ มันมานครับอาจารย์นี่ครับ ใส่ไว้กกติ้วเนี่ยครับ ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาเบิ่งนำกันอยู่ข้างล่างครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ ได้ไปเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นล่ะครับอาจารย์ ไป
บ่แดดนะ มันสิเข้า
นกมันหอม มันตีหอม นกป่ามันตีหอม เออ มาแล้วเว้ย ตกใจเมื่อล่ะข้าว เบิ่งเวลานำเด้อ มันหลายเด้อ โอเคไป นะครับ อาจารย์ เข้ามาเบิ่งนำกันใกล้ๆ ครับ นกป่า นกป่าคึกครับอาจารย์ครับ ตีอ้อมเนี่ยครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวออกมาก่อนครับอาจารย์ครับ เราไป เอาดู เอาเร็ว เอาเป็นบ่ เอา โอ้ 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 เอาดู เอาดู ฝึกครับอาจารย์ ลูกนกครับ ลูกเจ้าปืนครับ เอาดู บ่กล้า <laughs> ของใหม่ครับอาจารย์ เอา เอา ครับ จัด 1 แต้มครับ โอ้ มันมาแต่เช้าเลยครับ ก่อนจะไปไถนาครับผม มื้อนี้เข้าสวนครับ